เพื่อนๆที่รักจิตวิญญาณแต่ละดวงสร้างจะสร้างมิติความจริง ในแบบของตัวเอง ผ่านการรับรู้ประสบการณ์และความเชื่อที่พวกเขาเลือก และเมื่อยึดถือความเชื่อนั้นอย่างแน่วแน่ จะนำไปสู่การมองโลกที่แตกต่างกัน มันเป็นการสร้างมิติทางวิญญาณของตนเองอย่างชัดเจน เพราะมีแนวคิดที่สะท้อนถึงการเลือกความเชื่อและการกำหนดเส้นทางของตัวเองในเชิงลึก ซึ่งส่งผลต่อการสร้างโลกภายในหรือมิติทางวิญญาณ ในแบบเฉพาะตัวของแต่ละคนความเชื่อนี้ส่งผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนมุมมองความรู้สึก และการปฏิบัติตัวในชีวิตผ่านการกระทำซ้ำๆ ซึ่งสอดคล้องกับการสร้างมิติทางจิตวิญญาณที่เป็นส่วนตัว และสะท้อนถึงการเลือกพัฒนาจิตวิญญาณ ในแบบเฉพาะของตัวเอง ฉันกับคนใกล้ตัวมีความเชื่อที่คล้ายกัน แต่ก็ต่างกันในระดับเชิงลึกบางครั้งก็สวนทางกันไปมา บางครั้งก็สอดคล้องกันถึงจุดหนึ่งที่เราทั้งสองในความรู้สึกของเราทั้งคู่ เหมือนจะห่างกันในกระบวนความคิด และไม่สามารถจูนกันติดเหมือนเก่าฉันไม่สามารถมีอารมณ์ร่วมกับมุมมองของคนใกล้ชิด เหมือนก่อนมุมมองของฉันแตกต่างออกไปมันกว้าง และลึกซึ้งกว่าเดิมไม่ได้หมายความว่ากระบวนความคิดของอีกฝ่ายจะผิดหรือแคบ เพราะต่างก็มีมุมมองที่กว้างในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งไม่มีใครผิดและไม่มีใครถูก ขึ้นอยู่กับกรอบความคิดและมุมมองที่แต่ละคนเลือก สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเอง โดยธรรมชาติเกิดจากความแตกต่างในระดับจิตวิญญาณที่แต่ละฝ่ายกำลังก้าวไปในทิศทางที่ต่างกัน และเมื่อยึดถือความเชื่อนั้นอย่างแน่วแน่จะนำไปสู่การมองโลกที่ไม่เหมือนกัน มันคือการแบ่งแยกมิติ หรือความสั่นสะเทือนความถี่อย่างชัดเจน ความเปลี่ยนแปลงในระดับจิตวิญญาณ นำมาซึ่งความห่างเหินในกรอบความคิด แต่ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์นั้นต้องจบลงเพียงแค่เรามีการยอมรับในความแตกต่าง และฉันเคารพในเส้นทางของอีกแม้จะอยู่ในระดับพลังงานที่ต่างกัน สิ่งนี้สะท้อนว่าเมื่อมิติทางวิญญาณของแต่ละคนถูกสร้างขึ้นจนมั่นคง ความสัมพันธ์กับคนที่มีพลังงาน หรือความเชื่อต่างกันมากๆอาจลดลง หรือหายไปโดยธรรมชาติ การเลือกและยึดมั่น ในความเชื่อนั้นแสดงถึงการสร้างหลักฐานของมิติทางวิญญาณ ที่จะกำหนดวิธีการมองโลก และการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัวรวมถึงเส้นทางที่ตัวเราจะก้าวเดินไปข้างหน้า มันคือช่วงเวลาแบ่งแยกพลังงานอย่างเข้มข้น เป็นผลมาจากพลังงานความสั่นสะเทือนที่เข้มข้น และความถี่ของแต่ละบุคคลที่ส่งผลสภาวะภายในจิตใจและจิตวิญญาณ ที่คนแต่ละคนสร้างขึ้นมาเอง จากระดับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ความเชื่อประสบการณ์และฟรีวิลการตัดสินใจในชีวิต มิติทางวิญญาณของแต่ละคน มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกับมิติของผู้อื่นสาเหตุมาจากการพัฒนาตนเอง ในระดับลึกที่ไม่ได้อาศัยเพียงความรู้หรือการกระทำ แต่เป็นการเชื่อมโยงกับพลังงานหรือสภาวะบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น ที่รักทั้งหลาย ความจริงในมุมมองของแต่ละคน เกิดจากสิ่งที่พวกเขาเชื่อยิ่งเชื่อมั่นมากเท่าไหร่ ความจริงนั้นก็จะยิ่งเป็นรูปธรรมในชีวิตของเขามันคือความหลากหลายทางความจริงในจักรวาลผู้คนสามารถดำรงอยู่ในโลกใบเดียวกันแต่รับรู้และสัมผัสความจริงที่แตกต่างกันไปเป็นการแบ่งแยกพลังงานอย่างชัดเจน แม้จะยังมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ก็ตามแน่นอนการยึดมั่นในความเชื่ออาจทำให้เกิดการแยกจากหรือความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์ย่อมต้องเกิดขึ้นเพราะพลังงานความสั่นสะเทือนอยู่ต่างระดับกันจิตวิญญาณแต่ละดวงกำลังเลือกเส้นทางชีวิตและความจริงของตัวเองในช่วงเวลาสำคัญนี้มันคือฟรีวิล และความงดงามจากกระบวนการเรียนรู้เคารพต่อความแตกต่างการยอมรับว่าความจริงที่มีหลายมิติการแยกทางหรือความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์ไม่ใช่สิ่งผิดแต่เป็นผลจากการที่แต่ละคนอยู่ในระดับพลังงานและการวิวัฒน์ที่แตกต่างกันสิ่งนี้คือความงดงามทางจิตวิญญาณการยอมรับความหลากหลายและการให้เกียรติความแตกต่างในเส้นทางชีวิตและจิตวิญญาณของแต่ละคนที่รักทั้งหลายความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่เป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตวิญญาณเพราะพลังงานที่เข้มข้นและการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตวิญญาณทำให้เกิดการแยกทางในบางความสัมพันธ์ระดับมิติทางจิตวิญญาณนั้นเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับระดับจิตสำนึกซึ่งแสดงถึงการตระหนักรู้ในตัวเองโลกภายนอกและความเชื่อมโยงกับจักรวาลในลักษณะองค์รวมความสูงหรือต่ำของระดับมิติจิตวิญญาณขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและความละเอียดอ่อนทางจิตใจและพลังงานเพราะบุคคลซึ่งเราจะสังเกตตัวเองได้จากระดับจิตสำนึกของเราซึ่งระดับจิตสำนึกสะท้อนถึงความสามารถในการตระหนักรู้ถึงตนเองความคิดอารมณ์และความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมผู้ที่มีจิตสำนึกสูงจะมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างตนเองกับสิ่งที่ใหญ่กว่าเช่นสังคมธรรมชาติหรือจักรวาลในขณะที่ผู้มีจิตสำนึกต่ำจะมองโลกในลักษณะแยกส่วนและมีขอบเขตจำกัดรวมถึงการขยายการตระหนักรู้เป็นกระบวนการเรียนรู้และเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆมิติทางจิตวิญญาณจะสูงขึ้นเมื่อบุคคลสามารถมองเห็นความจริงหลายมิติหรือเข้าใจความเชื่อมโยงเชิงลึกระหว่างปรากฏการณ์ต่างๆที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันและการตีความประสบการณ์ซึ่งสามารถตีความได้หลายระดับตั้งแต่ระดับพื้นผิวจนถึงระดับจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งสำหรับผู้ที่มีมิติทางจิตวิญญาณสูงมักมองเห็นความหมายเชิงสัญลักษณ์หรือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆซึ่งความสามารถนี้เกี่ยวข้องกับการพัฒนามุมมองที่กว้างไกลและการใคร่ครวญอย่างละเอียดยังความละเอียดและความเข้มข้นต่อเนื่องของพลังงานที่ต้องเอามาประกอบรวมกันซึ่งพลังงานความสั่นสะเทือนและความถี่เป็นตัวบ่งชี้ของมิติทางจิตวิญญาณคนที่อยู่ในพลังงานความสั่นสะเทือนสูงมักแสดงออกด้วยความรักความกรุณาความสงบและการยอมรับในขณะที่พลังงานต่ำจะสะท้อนความกลัวความโกรธหรือความรู้สึกแยกตัวความละเอียดและความเข้มข้นของพลังงานนี้เกิดจากการฝึกฝนเช่นการทำสมาธิการพัฒนาจิตใจ การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ รวมถึงการปรับตัวกับพลังงานธรรมชาติ และรู้ตัวเองถึงการเข้าใจและยอมรับ ซึ่งในมิติทางจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับการตระหนักถึงบทบาทขององค์ตนเองในจักรวาล และการยอมรับในสิ่งที่เป็นการไม่ตัดสิน หรือการปล่อยวางจากอัตตาเป็นตัวบ่งชี้ว่าจิตวิญญาณกำลังก้าวเข้าสู่มิติที่สูงขึ้น